สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกคน เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว มาทานข้าวด้วยกันครับ ได้อะไรทานกันครับ เที่ยงแล้วเนาะได้เวลาทานก็ต้องทานนะครับ ทานข้าวกันเนาะวันนี้ผมมีเมนู ว้าว แกงเห็ดนะครับ เห็ด4อย่างนะครับ ที่เหลืออยู่ ที่เหลือจากรอบที่แล้วนะครับ แกงไม่หมดนะครับ เห็ด4อย่างนะครับ แล้วก็ เติมไข่ใส่1ฟองนะครับ แซ่บๆนัวๆครับ มาทานด้วยกันครับทุกคนมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ข้าว1จานเนาะ มีน้ำพริกนะครับ ผักแล้วก็มีแตงกวามะเขือนะครับ ผลไม้แล้วก็มีคุณลำไยนะครับ มาครับมาครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ ได้เวลาก็ต้องทานเนาะ ท้องหิวเราก็ต้องทานนะครับ เหนื่อยแล้วก็พักหนักแล้วก็วางนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับทำวันนี้ของเราทำตรงนี้ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ให้มีสติอยู่กับกายของเรากันบ้างนะครับ รู้เนื้อรู้ตัวเนาะหยิบจับอะไรก็ให้มีสติ อยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ